ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับในส่วนของ สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศคณะธรรมยุตนะครับสำนักงานสถาบันฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุตนะครับที่เราจัดโครงการนะครับในการศึกษาดูงานและนมัสการสังเวชนียสถานในประเทศอินเดียเนปาลระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคมถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับโดยเฉพาะนะครับได้รับความร่วมมือจาก ก็เรียกว่าองค์อุปถัมภ์ไม่ว่าจะเป็นมมร สำนักงานพุทธการบินไทยเป็นต้นนะครับ เสร็จแล้วก็โดยสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับ วันนี้นะครับเช็คในเบื้องต้นพวกเราเป็นบัตรที่สองนะครับมี สมาชิกร่วมกันไม่เกินสามสิบท่านนะครับก็คาดหวังว่าไม่น่าจะมีใครตกขบวนอยู่แถวสนามบินขยานะครับ ครับในวันนี้ก็ ขอโอกาสทุกท่านนะครับในส่วนของโปรแกรมในวันนี้ถ้าตามกำหนดการเราก็คือจะมีอยู่สามส่วนหลักๆนะครับโปรแกรมของเราก็คือมีเข้าพักที่วัดเนรัญชราวาสนะครับหลังจากนั้นนะครับเราลาว่า ให้มันเย็นขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลว่าอากาศมันร้อนนะครับยิ่งเป็นวันแรกถ้าเราสมบุกสมบันเกินไปอาจจะป่วยได้นะครับเพราะว่าอากาศที่นี่เท่าที่ฟังเมื่อ อยู่บนเครื่องกับพอลงมาจริงๆก็ อาจจะไม่ไม่แตกต่างกันมากนักนะครับแต่ก็ ขึ้นอยู่ที่สามสิบองศาขึ้นนะครับอันนี้คือ ที่มาที่ไปของ อากาศอินเดียในช่วงนี้นะครับ ถ้าพูดถึงวันนี้นะครับเราก็จะมุ่งไปที่วัดเนรัญชราวาสก่อนนะครับแล้วก็ไปเก็บข้าวเก็บของนะครับแล้วก็ว่าส่วนไหนเราจะเก็บไว้นะครับที่ห้องพักนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะมีกำหนดการออกมาจากวัดเนรัญชราวาสแล้วก็มา เขาเรียกว่ากราบดูชมไหว้นะครับ เขาเรียกว่ามหาวิหารหรือจะเรียกกันว่าวัดนานาชาตินะครับที่อยู่ในอาณาบริเวณ อาณาบริเวณของพุทธคยานี่แหละนะครับเสร็จแล้วก็เย็นๆก็จะไปที่พื้นที่บริเวณเจดีย์นะครับพุทธคยาที่เราจะไป ทั้งสวดมนต์แล้วก็ทำวัดเย็นในใน ในในในตอนนั้นนะครับนี่คือกำหนดการคร่าวๆนะครับฉะนั้นในวันนี้ ซึ่งเป็นในวันแรกนะครับ ของโครงการ ศึกษาดูงานและนมัสการสังเวชนียสถานใน ประเทศอินเดียเนปาลนะครับซึ่งเป็นการฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศคณะธรรมยุตรุ่นที่สามสิบ สามสิบเอ็ดนะครับทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ ในฐานะที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นผู้นำทางก็แล้วกันครับนะครับคงไม่ได้ไปบอกว่าเป็นผู้ที่รู้มากนะครับแต่ว่าขออนุญาตว่าเป็นผู้นำทางในส่วนของพอจะเป็นเพื่อนคุยแล้วก็แนะนำบางส่วนว่าเราจะ มีพื้นที่ไหนบ้างในแต่ละวันที่เราจะไปเราจะไปไหว้นะครับแล้วก็มีส่วนไหนบ้างที่เราจะพึงรู้พึงทราบนะครับโดยเฉพาะ วัตถุประสงค์ที่ทางสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุทธ์ในครั้งนี้ อยากจะให้พวกเราได้มากๆก็คือเรื่องของการมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็มีความซาบซึ้งนะครับโดยเฉพาะ ความเชื่อ ความคิดแล้วก็แนวปฏิบัติตามหลักคำสอนในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับถ้าบางทีเราอาจจะรู้เราอาจจะเข้าใจเราอาจจะพูดได้เราอาจจะพูดได้แต่ถ้าเรายังไม่เคยเห็นสถานที่จริงๆพื้นที่จริงๆผมว่าบางทีเวลาเราถูกไล่ถามบางทีเราก็อาจจะสงสัยขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าสมมติว่าถ้าเรานะครับถ้าเราเห็นด้วยอ่าแล้วก็เรียนด้วยรู้ด้วยด้วยกันว่าเห็นทั้ง ตาก็เห็นหูก็ฟังนะครับแล้วก็ตัวตนของเราก็มาสัมผัสจริงๆนะครับที่เราเรียกกันว่าคือ ได้รู้แล้วก็ได้เห็นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนนั้นนะครับ ฉะนั้นในวันนี้นะครับในนามของทีมของสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศธรรมยุทธ์ก็ขอโอกาสพระเถรานุเถระนะครับถ้าพระเดชพระคุณท่านใดที่อาวุโสมากกว่าผมก็ขอโอกาสนะครับส่วนถ้าเท่ากันก็ขอโอกาสเช่นเดียวกันส่วนถ้าน้อยกว่าก็ก็ขอโอกาสด้วยครับผมนะครับส่วนฆราวาสญาติโยมนะครับก็เช่นเดียวกันครับนะครับ นะครับ ก็ขอโอกาสเช่นเดียวกันในการนำทางในครั้งนี้นะครับครับในครั้งนี้ในการเดินทางของเรานะครับก็นับจากวันที่สิบหกไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้าก็เราว่าเราจะอยู่ร่วมกันบนพื้นฐานตาเห็นแล้วก็ลงสัมผัสจริงๆเราเราว่าสิบวันนะครับ ฉะนั้นก็ฝากพวกเราทุกท่านนะครับในการนะครับขณะที่ผมพูดไปนะครับเราก็ขอผมก็ขอชี้ชวนชมในบรรยากาศต่างๆของถ้าท่านใดมาแล้วหรือมาครั้งที่สองหรือครั้งที่สามก็ขออภัยนะครับเพราะบางทีอาจจะพูดเรื่องเดิมนะครับส่วนท่านใดที่ยังไม่เคยมาก็ขออนุญาตนะครับดูข้างทางซ้ายและขวาครับนี่คือบรรยากาศจริงๆครับถ้าเราเราลอง นึกย้อนหลังไปเมื่อไม่น้อยกว่า สองพันห้าร้อย ปีหรือ สองพันหกร้อย ปีว่าขนาดตอนนี้ยังแบบนี้ถ้าตอนสมัยพระพุทธเจ้าจะขนาดไหนครับนะครับขนาดนี้ก็คือสมัยผมใช้คำว่ายุคสมัยนี้เป็นยุคสมัย เอ ไอ ถ้าเป็นสมัยพระพุทธเจ้านี้ พื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรารู้กันในนามพุทธประวัตินะครับว่า พื้นที่ตรงนี้ก็คือพื้นที่แห่งตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนะครับ เวลาเรานึกถึงสมัยอดีตกับสมัยพุทธกาลกับสมัยปัจจุบันเนี้ยนะครับบางทีชื่อมันอาจจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับเหมือนกับเมื่อสักครู่นะครับ ที่ บอกให้นะครับรถบัสได้รอนะครับที่จริงนะครับอย่างเช่นจะเล่านะครับก็คือไปครับนะครับก็คือเดินทางนะครับออกได้แล้วนะครับเห็นไหมที่จริงก็ภาษาบาลีเราก็จะละติดกับจะละธาตุนะครับนะครับอันเดียวกันเลยฉะนั้นนะครับคนที่รู้ภาษาบาลีเมื่อมาเรียนหนังสือที่อินเดียจะมีโอกาสได้เปรียบมากครับนะครับบนพื้นฐานว่ารู้ภาษาอังกฤษด้วยรู้ภาษาบาลีด้วยรู้ภาษาสันสกฤตด้วยแล้วก็จะมีความรู้ภาษาฮินดีด้วยครับนะครับ อย่างเช่นคำว่าเอกครับด้วยพินิจนะครับหนึ่งนาทีนะครับเอกะหนึ่งครับอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็ต้องขอโอกาสพูดเรื่องนอกเรื่องที่หนึ่งนะครับครับ ในส่วนของขณะที่เราจะมุ่งหน้าไปที่วัดเนรัญชราวาสก็ขออนุญาต ทุกท่านนะครับชี้เชิญชมข้างทางข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างนะครับตอนนี้ถ้าได้ดูนะครับรถนะครับรถลายังไม่เยอะนะครับปกติแล้วนะครับรถลาจะเยอะมากนะครับแล้วก็จะมีเสียงแตรให้ได้ยินกันอยู่อย่างเขาเรียกกันว่าแบบสนุกสนานนะครับถ้ามาอินเดียแล้วไม่ได้ยินเสียงแตรนี่รู้สึกว่ามันขาดขาดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอันนี้วันนี้ก็ยังไม่ได้ยิน <laughs> นะครับฉะนั้นก็ขอโอกาสทุกท่านนะครับครับในส่วนที่อยากจะเล่านิดนึงก่อนจะเมื่อกี้นะครับ เรามาจากสนามบินขยานะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับ ใน ผู้ที่มาอยู่แล้วหรือไม่เคยมาเนี่ยนะครับถ้ามาถึงสนามบินอินเดียนะครับเราก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น คือผมกำลังจะบอกว่าจะไปที่สนามบินอินทิราคานธี International Airport ที่นิวเดลีหรือมามามาที่นี่ครับ การดูแลลูกค้าหรือดูแล ชาวต่างชาติครับก็ไม่ได้ต่างกันมากครับนะครับนี่คือมาตรฐานเขาเลยครับเราอย่าเอามาตรฐานไทยหรือเราอย่าเอามาตรฐานอื่นมาวัดมากซะจนแบบมองว่าอินเดียนะครับอย่างหลายๆคนที่ประเทศไทยเราพยายามวัดคนอินเดียด้วยความคิดแบบของเราเช่นทำไมมันไม่ค่อยสะอาดทำไมมันแอร์ไม่ค่อยเย็นหรือทำไมรถบัสไม่ค่อยสวยอย่างเงี้ยที่จริงแล้วนั่นคือเราคิดแบบเราครับนะครับแต่ในความเป็นจริงนี่แหละครับที่ สำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตเนี่ยครับจัดรถลาให้เราเนี่ยผมถือว่านี่คือรถลาที่มาตรฐานใน ในสังคมอินเดียเลยครับแล้วก็ถือว่าเป็นถ้าจะให้เป็นดาวก็ตรงนี้ก็ห้าดาวครับนะครับถ้ามองจากตรงกลางนะครับ ขณะที่มาอยู่แล้วก็เคยมาใช้ชีวิตที่นี่ห้าหกปีแล้วก็มาเห็นบรรยากาศแล้วก็ปีที่แล้วก็มาครับปีที่แล้วก็มากับคณะทัวร์ของเรานี่แหละนะครับคณะศึกษาดูงานของเรานี่แหละครับมาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์ถึงวันที่แปดมีนาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับมาเย็นกว่านี้นะครับเรียกกันว่ามาถึงหน้าหนาวเลยนะครับแต่ก็เกือบร้อนคือเขาเรียกร้อนตอนปลายแต่ครั้งนี้เรามาร้อนตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ แต่จริงๆในสังคมอินเดียครับนะครับในสังคมอินเดียหรือชมพูทวีปที่เรารู้จักกันเนี่ยนะครับเรารู้จักกันในนามของอินเดียแต่จริงๆก็คือคำว่าชมพูทวีปนี้ คงไม่ใช่เป็นเฉพาะอินเดียนะครับรวมหลายๆประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนปาลไม่ว่าจะเป็น ปากีสถานหรือแม้กระทั่งรวมไปถึงอัฟกานิสถานครับถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาหรือพุทธประวัตินะครับเวลาเราพูดถึงชมพูทวีปเราก็จะนึกถึงแต่ประเทศอินเดียอย่างเดียวไม่ได้นะครับอันนี้คือประเด็นที่หนึ่งฉะนั้นในความเป็นชมพูทวีปในอดีตจะมีพื้นที่มีอาณาบริเวณที่กว้างมากครับส่วนในพื้นที่ของอินเดียในปัจจุบันก็ถูกแบ่ง ไปเป็นประเทศอื่นบ้างเป็นเนปาลบ้างเป็นปากีสถานบ้างเป็นอัฟกานิสถานบ้างฉะนั้นความเป็นชมพูทวีปในอดีตจึงกว้างมากแต่ความเป็นอินเดียในปัจจุบันก็กว้างอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนในอดีตนะครับทั้งนี้ในสังคมอินเดียในปัจจุบันเนี่ยครับประเทศอินเดียในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบประเทศไทยนะครับตามหลักการทางวิชาการของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับกับประเทศอินเดียเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วครับประเทศอินเดียใหญ่กว่าประเทศไทยราวๆว่าหกเท่าครับนะครับถ้าคิดถึงประเทศไทยให้เรานึกถึงประเทศไทยหกประเทศรวมกันเป็นประเทศอินเดียนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของพื้นที่ในส่วนของอาณาบริเวณความใหญ่โตของประเทศเขานะครับ ส่วนประชากรนะครับส่วนประชากรประเทศไทยเราก็ไม่เกินเจ็ดสิบล้านแต่ประเทศอินเดียเป็นพันล้านนะครับอันนี้ต้องเล่าเลยครับนะครับไม่ใช่ว่าธรรมดาครับนะครับแล้วก็ในความเป็นพันล้านในความเป็นเจ็ดสิบล้านของประเทศไทยประเทศไทยเรามีแนวโน้มประชากรลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับคนเกิดน้อยตามงานวิชาการงานวิจัยก็บอกว่าอีกไม่เกินสามสิบสี่อีกไม่เกินสามสิบสี่ปีถ้าประเทศไทยมีประชากรเกิดราวๆไม่เกินห้าแสนแล้วก็ลดลงต่อเนื่องต่อไปก็ประเทศไทยอีกไม่เกินสามสิบปีก็น่าจะไม่เหลือคนไทยอยู่ในสังคมโลกครับมาแล้วครับแปลครับนะครับอันนี้ก็การบีบแตรเป็นเรื่องปกติของสังคมอินเดียครับนะครับแล้วก็เขาก็ยินดีนะครับเวลาบีบแตรนี่ครับเราจะไม่ถือว่าเป็นการรบกวนหรือว่าเป็นการทำลายสมาธิผู้อื่นนะครับคนที่ฟังหรือว่าคนที่เดินทางด้วยรถเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเออนะครับบางทีก็เป็นการทักทายกันนะครับหรือบางทีนะครับถ้าที่เคยเห็น รถลาอย่างนี้นะครับขับไปอย่างนี้แหละครับถ้าเขาเห็นรถอีกบริษัทหนึ่งสวนมาครับบางทีก็จอดคุยกันก่อนก็เขาก็เขาก็ไม่ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรกันครับนะครับอินเดียเป็นประเทศที่นะครับเรียกกันว่าคือ เป็นเมืองปรัชญาครับฉะนั้นก็เขาจึงมองหลายๆอย่างเป็น ประโยชน์ในเชิงเขาเรียกว่าอะไรครับเห็นเห็นความเป็นสาระในสิ่งที่ไม่เป็นสาระก็ได้อย่างเงี้ยถ้ามองจากตรงนี้นะครับครับขอกลับไปในประเด็นว่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ พื้นเพของ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคมในอดีตนะครับแล้วก็เราเรียกกันว่าในปัจจุบันก็คือโพธิคยาหรือโพธิคยาหรือพุทธคยานะครับแต่ถ้าเราเห็นอยู่ที่ในสังคมตอนที่เราออกจากประเทศไทยนะครับการบินไทยเขาจะออกเสียงเป็นกายากายานะครับแต่ที่จริงแล้ว ผมชอบออกเสียงเป็นขยามากกว่ามันจะดูแล้วก็คือนะครับมันออกง่ายกว่าในในมุมมองของผมนะครับอ่านี่ก็อันนี้ก็คือในส่วนนั้นนะครับแน่นอนครับในขยาเนี้ยนะครับอยู่ในรัฐพิหารครับนะครับรัฐพิหาร รัฐพิหารเนี้ยนะครับเป็นหนึ่งในยี่สิบแปดรัฐนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในอินเดียเนี่ยมียี่สิบแปดรัฐหลักๆแล้วก็มี ประเทศที่ปกครองตัวเองเขาเรียกกันว่านี่คือรัฐพิเศษปกครองพิเศษราวๆก็หกรัฐนะครับ เสร็จแล้วหกส่วนนะครับหกพื้นที่นะครับ แล้วในบรรดาทั้งหมดยี่สิบแปดรัฐของอินเดียนะครับ รัฐเขาก็มีบทสำรวจว่าในสังคมอินเดียเนี่ยนะครับในรัฐต่างๆในอินเดียนะครับคนที่รู้หนังสือมากรู้หนังสือน้อยนี่อยู่ที่ไหนครับหรือคนฉลาดมากฉลาดน้อยนี่อยู่ที่ไหนครับ บทสำรวจก็บอกว่าในบรรดา ยี่สิบแปด รัฐบวกด้วย หก พื้นที่พิเศษในสังคมอินเดียนะครับรัฐพิหารนะครับอันนี้ไม่ได้ดูถูกนะครับรัฐพิหารมีคนรู้หนังสือไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกกันว่าถ้าร้อยคนมีคนรู้หนังสืออยู่ประมาณไม่เกิน สี่สิบเก้า คนครับนะครับส่วนที่เหลือก็คือรู้น้อยหรือไม่รู้นะครับอันนี้คือผลสำรวจจากการสำรวจว่ารัฐต่างๆในอินเดียนั้นนะครับรัฐไหนที่มีคนรู้หนังสือมากแต่รัฐพิหารเนี่ยเป็นรัฐที่ถูกสำรวจว่าเป็นรัฐที่มีประชากรรู้หนังสือน้อยที่สุดไม่เกินนะ เท่าที่ดูจากตัวเลขตรงๆก็คือ สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในประชากรนะครับที่รู้หนังสือทั้งหมดเลยนะครับแต่ในขณะเดียวกันรัฐพิหารก็เป็นรัฐที่มีประชากรมากครับนะครับ อันนี้ก็มันบางทีผมก็นั่งคิดนะความเป็นประชากรมากบางทีมันก็อาจจะต้องกว่าจะทำให้มีคุณภาพได้กว่าจะทำให้มีเขาเรียกกันว่าคือเป็นไปตามแผนพัฒนาอย่างเงี้ยมันก็ยากนะครับเรียกกันว่าคือบางครั้งน้อยก็อาจจะทำให้ขับเคลื่อนง่ายแต่ยากอาจจะแต่มากก็อาจจะขับเคลื่อนยากก็ก็คงเหมือนกับที่รัฐพิหารซึ่งถือว่าเป็นรัฐหนึ่งในรัฐอินเดียที่มีกลุ่มประชากรที่รู้หนังสือน้อยที่สุดในบรรดาทุกรัฐของในอินเดียนะครับอันนี้ก็คือในส่วนนั้นนะครับ แล้วประการต่อมาครับในสังคมอินเดียในประเทศอินเดียเนี้ยนอกจากนะครับความเป็นประเทศที่ใหญ่โตกว่าประเทศไทยหกเท่าและความเป็นประเทศที่มีประชากรนะครับเป็นพันล้านและความเป็นประเทศที่มีรัฐต่างๆในการบริหารและการบริหารแบบอินเดียนะครับมีทั้งบริหารโดยรัฐบาลกลางกับรัฐบาลท้องถิ่นนะครับมหาวิทยาลัยอินเดียก็เหมือนกันครับมีทั้งมหาวิทยาลัย บริหารโดยรัฐบาลกลางกับบริหารรัฐบาลท้องถิ่นแล้วก็มีมหาวิทยาลัยเอกชนด้วยอย่างเงี้ยถ้าใครสนใจมาเรียนก็ ทุกวันนี้ก็คนไทยก็มาเรียนอยู่พอสมควรครับแต่ว่าหลังๆมานี้เราเราว่าไม่เกินสิบห้าปีคนไทยนักศึกษาไทยที่มาเรียนอินเดียไม่ว่าจะเป็นเรียนปริญญาตรีโทและเอกหรือแม้กระทั่งมัธยมก็มีจำนวนประชากรน้อยลงนะครับส่วนใหญ่ก็สนใจเรียนที่ประเทศไทยนะครับอันนี้ก็เท่าที่ดูจากบทสำรวจนะครับ อันนี้คือในส่วนของ ในส่วนของกลุ่มประชากรในส่วนของการศึกษาในประเทศอินเดียนะครับก็จะเห็นภาพนะครับว่าก็ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ชื่นชม ข้างทางว่านี่แหละครับก็คือ บรรยากาศของความเป็นอยู่ของเขานะครับว่า เขาอยู่กันอย่างนี้แหละครับนะครับ แล้วก็ผมอยากจะบอกนะครับว่าถ้าท่านเข้าไปในชุมชนไหนท่านไปอยู่ในส่วนไหนของสังคมอินเดียนะครับแล้วถ้าท่านเห็นคนมายืนอยู่ตรงหน้าหมู่บ้านหรือมามาชุมนุมกันมันเหมือนจะมาเตะมาเตะมาต่อยมาตีกันหรือมีปัญหากันเนี่ยที่จริงไม่ใช่นะครับในสังคมอินเดียเนี่ยเขามีจะมีวัฒนธรรมการหางานครับมีวัฒนธรรมการจ้างงานอย่างเช่นในกรณีหมู่บ้านหนึ่งถ้าสมมติว่าในหมู่บ้านหนึ่งถ้าตอนเช้าเช้าหรือตอนเย็นๆก็แล้วแต่โดยเฉพาะตอนเช้าเช้าครับเขาก็จะมีคนมายืนมีอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่ที่เป็นเครื่องไม้เครื่องมือเสร็จแล้วก็จะมีคนอยากจะได้ช่างไหนไปไปทำเขาก็จะมา เขาก็จะมาจ้างนะครับอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือวิธีการหางานวิธีการจ้างงานของคน อินเดียนะครับที่จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับฉะนั้นนี่คือความเป็นอินเดียที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับและประการต่อมาครับในความเป็นประเทศอินเดียเนี่ยนอกจากเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นพันล้านมีคนรู้หนังสือแต่นะครับในความเป็นรัฐวิหารเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นรัฐที่มีคนรู้หนังสือน้อยมากกว่าเพื่อนนะครับแต่ก็ขอบอกนะครับว่าในรัฐวิหารเนี่ยเป็นรัฐที่มีคนฉลาดมากครับนะครับคนจำนวนน้อยรู้หนังสือก็จริงแต่ว่ารัฐวิหารขึ้นชื่อว่าเป็นรัฐที่มีคนฉลาดมากครับและมีหนำซ้ำครับถ้ามองจากในพุทธประวัติของเราครับเราจะเห็นภาพเลยครับว่า เราจะเห็นภาพเลยครับว่า พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่บำเพ็ญบารมีของพระพุทธเจ้าถ้าเราจำพุทธประวัติได้ใช่ไหมครับว่าในตำบลอุรุเวลาเสนานิคมหรือในพื้นที่พื้นที่พุทธคยาในปัจจุบันที่เราเรียกกันเนี่ยมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่น้อยกว่าสามพระองค์ มาอุบัติแล้วก็ตรัสรู้ที่นี่ มีอะไรบ้างก็มีอย่างเช่น นะครับมีท่านพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะนะครับกาโกสันทะหรือโกนาคมนะเป็นต้น หรือแม้กระทั่งองค์ปัจจุบันของเราก็คือ โคตมะแล้วก็มีบทพยากรณ์ว่าแม้กระทั่งพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาเกิดอยู่ที่ดินแดนแห่งนี้นะครับอันนี้ก็คืออ่าฉะนั้นก็คือแสดงให้เห็นว่าวันนี้นะครับที่เรามาอยู่กันในตำบลอุรุเวลาเสนานิคมหรือที่เราเรียกกันว่าขยาเนี่ยนี่คือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์นี่คือพื้นที่ที่เราเรียกกันว่าควรมาดูควรมาเห็นควรมาชมโดยเฉพาะมายังดินแดนที่เราเรียกกันว่าพุทธคยาซึ่งมีเจดีย์พุทธคยาซึ่งมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในสหชาติของพุทธองค์ที่เราเรียนรู้กันตามพุทธประวัติอยู่แล้วว่าพระพุทธเจ้าเองนะครับเมื่อพระองค์เกิดมานะครับก็มีสหชาติที่เกิดร่วมกับพระองค์ไม่ว่าจะเป็นนางกันทกะนางพิมพา พระอานนท์การุทาเยียมมาดหรือแม้กระทั่งนายชนะขุมทรัพย์สี่ตำบลหรือแม้กระทั่งต้นพระศรีมหาโพธิ์ฉะนั้นนะครับเมื่อเรามายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์มายังดินแดนที่เราเรียกกันว่า พุทธคยาแล้วนะครับผมถือว่าเรามาเฝ้าพระเจ้า เรามากราบพระเจ้าเรามาเห็นพื้นที่จริงๆเรามาเห็นสถานปฏิบัติธรรมเรามาเห็นสถานที่ที่พระองค์ทรง เขาเรียกว่าตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านนะครับว่าขณะที่ท่านนะครับ สละจากนะครับเขาเรียกว่าออกบวชนะครับสละความเป็นกษัตริย์นะครับสละสละราชสมบัตินะครับแล้วก็มาบวชแล้วก็แสวงหาสัจธรรมจนได้บรรลุในที่สุดนะครับในบรรดาแปดสิบ ในบรรดา แปดสิบ พรรษาของพระองค์ในบรรดา สี่สิบห้า พรรษาของพระองค์ที่ขับเคลื่อนที่ปฏิบัติที่มีความเชื่อที่มีความคิดเห็นแล้วก็ลงมือปฏิบัติจนเห็นสัจธรรมผมถือว่านะครับในฐานะเป็นผู้ร่วมเดินทางนะครับเป็นผู้คุยร่วมกับทุกท่าน ผมมีความรู้สึกว่านะครับได้มานะครับชื่นชมบารมีของทุกท่านที่นะครับได้มีโอกาสมาเป็นพระธรรมทูตฝึกอบรมพระธรรมทูตแล้วก็ได้มานะครับ แสวงหาได้มาดูมาเห็นนะครับผมได้นำข่าวนี้ไปคุยกับรุ่นต่างๆที่อยู่ในมหามกุฏครับ เขาบอกว่าหลายรุ่นก็อบรมแล้วไม่ได้มาดูมาชมอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลังๆมานี้ได้มีกิจกรรมนี้ได้มีโอกาสแบบนี้นะครับโดยเฉพาะรุ่นของเราเนี่ยนะครับถือว่ามีบุญเป็นอย่างยิ่งครับนะครับโดยเฉพาะเท่าที่ทราบก็คือทางการบินไทยก็สนับสนุน ด้วยเป็นอย่างดีฉะนั้นจึงมองว่าเป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นก็ในส่วนของผู้ที่นำทางหรือเป็นวิทยากรนำทางเนี่ยก็อยากจะขออนุโมทนาและชื่นชมบารมีทุกท่านนะครับท่านใดที่นะครับพอมาถึงแล้วนะครับผมเชื่ออย่างหนึ่งครับท่านใดนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองไม่สบายเจ็บแข้งเจ็บขาหรืออันนี้ก็เป็นที่เราดูข้างทางเขาแปะสีกันอยู่นะครับตรงตรงหน้าตรงลำตัวบ้างนี่นั่นคือเป็นเรื่องเป็นผมใช้คำว่าเทศกาลสงกรานต์นะครับเทศกาลเล่นสีของอินเดียนะครับอินเดียเนี่ยนะครับเวลาเราสาด เวลาสงกรานต์เนี่ยประเทศไทยเราสาดน้ำอินเดียสาดสีครับนะครับนะครับ อันนี้ก็แต่ก็ถือว่าเป็นความสุขครับนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของการเฉลิมฉลองก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็คือในความเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับอยู่ในสังคมอินเดียนะครับ ครับต่อไปนิดนึงครับนะครับขณะที่เราได้พูดถึงนะครับว่านี่คือพื้นที่นะครับระหว่างทางก็ขออนุญาตชื่นชมไปเรื่อยๆครับว่า ถามว่าอันนี้เจริญหรือยังครับทุกท่านครับบอกเลยครับว่านี่แหละเจริญแล้วครับท่านนะครับนี่แหละเจริญแล้วครับนะครับท่านอย่ามองว่าไม่เจริญนะครับท่านต้องมองอย่างเขาอย่ามองอย่างเรานะครับมองอย่างที่เขาเป็นแล้วเราจะชื่นชมในสิ่งที่เขาเป็นนะครับแต่ถ้าเรามองอย่างเราคิดเราก็จะมีความคิดว่าทำไมเขาไม่เป็นแบบนั้นแบบแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนนั้นนะครับแต่ผมเชื่อว่านี่คือเจริญแล้วนะครับก็เท่าที่ดูเห็นไหมครับดูหน้าตาเขาดูต่างๆนะครับถ้าเราเปรียบเทียบคนไทยเราครับยืนอยู่ใต้รถเมล์ยืนอยู่ตรงรถไฟความเร็วสูงนะครับแต่หน้าตาไม่ได้เหมือนคนที่ข้างอินเดียที่อยู่ข้างทางนะครับก็จะดูอย่างนี้เขาจะ เป็นอย่างนี้นะครับดูดูหน้าตาเขามีความสุขมากนะครับอันนี้ก็ต้องอันนี้พูดจากเคยใช้ชีวิตที่อินเดียแล้วก็เห็น บรรยากาศต่างๆนะครับหน้าตาเหมือนจะเอาเรื่องแต่ว่าได้กินใจดีครับนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของสังคมอินเดียนะครับขออนุญาตกลับไปในประเด็นว่าเมื่อกี้เล่าถึงประเด็นความเป็นมาเป็นไปในภาพกว้างของอินเดียตั้งตั้งแต่ระดับประเทศไล่มาจนถึงระดับจังเขาเรียกกันว่ารัฐพิหารแล้วก็กลุ่มประชากรเป็นอย่างไรแล้วก็ศาสนาครับ ในความเป็นศาสนาในอินเดียเนี่ยแน่นอนครับศาสนาที่เป็นอันดับหนึ่งต้องเป็นฮินดูอยู่แล้วครับ ศาสนาในอินเดียเนี่ยนะครับ ประเทศอินเดียนะครับ มี มีความภูมิใจอยู่ประโยคหนึ่งครับอินเดียเขาบอกว่าเขามีความภูมิใจตรงเขาเป็นประเทศนำออกความเชื่อ แก่ชาวโลกแก่ชาวโลกครับ ประเทศอินเดียนะนะครับ มีการนำออกศาสนาหรือความเชื่อมากที่สุดในโลกอันนี้เป็นความภูมิใจของเราของเขาเลยครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธในปัจจุบันก็มีถ้าจะมองจากสังคมอินเดียในปัจจุบันเนี่ยนะครับ อินเดียนะครับมีพระเจ้าไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่านะครับ ห้าร้อยหรือเป็นพันนะครับทุกท่านครับอันนี้เรากำลังจะก้าวข้ามไปยังวัดเนรัญชราวาสครับนะครับซึ่งแม่น้ำนะครับสายนี้นะครับคือแม่น้ำสายหลักนะครับ ทุกท่านลองจินตนาการครับนี่คือแม่น้ำใช่ไหมครับ ทุกท่านครับนี่ครับดูฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ฝั่งขวาครับนี่คือแม่น้ำนะท่านนะครับนี่คือแม่น้ำแล้วแม่น้ำสายนี้เป็นแม่น้ำให้ท่านลองจินตนาการตามนะครับว่านี่คือแม่น้ำเนรัญชรานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำที่พระโพธิสัตว์ หรือพระหรือสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหลังจากรับข้าวมธุปายาสจากนางสุชาดาแล้วฉันเสร็จแล้วก็ลอยถาดนะครับตามประวัติบอกว่าถาดไปนั้นก็ลอยลงไปนะครับเขาบอกว่า นะครับลงไปจนทำให้พญานาคตนหนึ่งต้องตื่นขึ้นมาแต่ละครั้งนะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับอันนี้ก็คือในส่วนนะครับนี่นี่คือบรรยากาศของแม่น้ำนี่เลยครับนะครับส่วนสะพานนี้นะครับสะพานนี้ก็ต้องขอเจริญพรหรือว่าขอขอบคุณที่เรารู้ไหมครับว่าเนี่ยคือความเอื้ออาทรของประเทศญี่ปุ่นนะครับนะครับอันนี้คือแล้วก็มีการพัฒนากันมาต่อเรื่อยๆนะครับที่เรากำลังจะข้ามไปยังนะครับเพื่อไปเก็บข้าวของแล้วค่อยออกมายังวัดนานาชาติครับก็คือไปที่นะครับวัดนิรัญชราวาสนะครับ ท่านพระอาจารย์แดงนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับเวลาเรามานี่เราก็จะมีในส่วนของตรงที่รอยถาดนะครับแล้วก็ตรงไหนครับต่อครับก็คือตรงที่ นะครับบ้านของนางสุชาดาเราก็จะไปดูไปชมกันในส่วนฟากนี้นะครับอันนี้ก็คือบรรยากาศที่อยู่ในส่วนนี้นะครับครั้งที่แล้วนะครับเวลาเราไปถึงตรงนี้ก็จะต้องช่วยกันนะครับเพราะว่ารถไม่สามารถเข้าไปข้างในได้เราก็ต้องมาช่วยกันนะครับนำการนะครับ เก็บข้าวเก็บของเพื่อที่จะไปยังวัดต่อครับครับงั้นก็ขอจบในส่วนของการแนะนำในเบื้องต้นครับผมนิมนต์ครับนะครับ